ตรงนี้เลย
ถ่าย3 ชั่วโมงเหลือ3 นาทีอ่ะ
เราจริงๆ เราต้องไปใช้ที่อื่นที่กทมเนี่ย การบำรุงรักษาก็ดีอะไรก็ดีก็ต้อง ในวัน
บรรทัดเป็นลูกบอลไฟฟ้าก่อน
ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะ
ในการ อันนี้ก็มีฝ่ายอังกฤษซึ่ง
ได้
มีน้ำมีผ้าเย็น
ไม่ต้องหรอกครับ ไปดูที่เช่นกันหรือเราจะดูนี่ก่อนของที่ข้อที่มาที่ใหญ่
Diameter 4.6 อันนี้จะ
4.6 เมตรลงบ่อนี้แล้วส่งออกเจ้าพระยาในขนาดเท่าไหร่เท่ากันไหมแล้วส่งออก
ส่งออกไปมีคลองด้านนอกจะเดินไปดูว่าข้างนอกมีคลองรับคลอง ออกไปจากนี้สัก500 เมตรเนี่ยเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาจาก1 2 3 4ไร่ หมายถึงว่าถ้าเกิดน้ำตรงนี้มันจะยุบกับเวลาเดินเครื่องปั๊บเนี่ยจะยุบเลย
เดินเครื่องเนี่ยมันจะยุบให้เราเห็นเร็วไหมเดินที่กี่เครื่องครับ
เริ่มจากหนึ่งก่อน เดี๋ยวหนึ่งปั๊บเนี่ยจะ
ทางการทำรายน้ำ ประตูน้ำ
ก็ในกรณีถ้าน้ำหลากมากๆมาเนี่ยคือเราจะเปิดน้ำในการบริหารจัดการเข้ามาทุก
จำได้ไหมเขาใช้ระบบไซฟอน
แต่ว่าปีนั้นเรายังไม่มีระบบที่คนอันนี้เดี๋ยวก็ต้องประสานร่วมกันเลยครับ
เราอำนาจเราไปสั่งเขาไม่ได้
ไม่ได้ครับ
นะครับคลอง7ระบบไซฟอนคลอง13ของคลอง
ท่อส่งคลองไปคลอง
มันปกติถ้ามันใหญ่ขึ้นมันจะช่วยได้มาก
ด้านหลังซึ่งจะเป็นห้อง control ที่นี่ใช้ระบบไฟฟ้า control ทั้งหมด
เรามีเครื่องสำรองไฟฟ้าไหม
เป็นที่นี่ใช้ไฟ 69 kV เนี่ยเครื่องขนาดใหญ่มากเลยไม่มีครับแต่ว่าสถานี หลักๆของเราเนี่ยมีเกิดเหตุอะไรก็ขอให้เขาเป็นอันดับแรกที่ต้องเข้ามาช่วยเหลือเรามาดู
ผมไปกรณี ส่วนเมนของเขาเนี่ยมีปัญหาแล้วใช้การไม่ได้แล้วเขาจะมาจ่ายท่านได้ยังไง
อันนี้เขา
ปัญหาตรงนี้มันต้องเผื่อถ้าตรงนี้สำนักระบายน้ำมีแนวความคิดนี่นะควรจะต้องมีเครื่องสำรองไฟปั่นไฟจ่ายนะครับกรณีที่เกิดเหตุอย่างนี้
ครับ คือ เคยไปดูงานมาเหมือนกันเราจะไม่เป็นเครื่องขนาดเครื่อง
24 kV นะครับ ก็จะผ่าน เอาแปลง step down ลงมาเป็น 6.6 นะครับครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของตู้ control desk นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของการควบคุมปั๊ม15 เครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ครับนะครับเครื่องรวมครับ ก็สถานะการทำงานตอนนี้ก็คือ ready หมดนะครับ ก็คือพร้อม
ตอนนี้ถ้าจะเดินได้ไหมอันนี้ทดลองได้เนาะจะลอง
เพราะว่าตรงนี้
นี่จะเป็นระบบ
อ๋อเป็นจอ
SCADA ครับ
มีเอกสารทั้งหมดไหม
มีครับ
ขอรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมจะได้ทั้งของพระรามเก้าด้วย
ใช่ครับได้
จะได้ ไปชี้แจงให้กับประชาชนทราบว่าในระบบการทำงานมันต้องไปกดปิดเปิด
ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดคนไม่อยู่แล้วเกิดคนหายไปไหนแล้วน้ำมันมาเยอะจนล้น ประชาชนคนกรุงเทพ เครื่องสูบน้ำใหญ่อุโมงค์ยักษ์พระรามเก้าใช้ไม่ทำงานทำงานเพียงแค่ 10-20%
หรอโอเค
แล้วเราจะเห็นน้ำออกไหม
เห็นครับเห็นเดี๋ยวสัก
แล้วตรงนี้ลึก30 กว่าเมตรไง
ไม่ถึงก็ไม่ถึงคลองระดับที่ลบไม่เกิน-3
ตอนปี54ท่วมสูงแค่ไหน
ครับแต่ว่าระดับที่เรากะไว้จากของเดิมเนี่ยเราอีกบวกไปอีก50 เซน
ทางนี้หน่อยครับท่านครับ ช่วย present ด้าน
เนี่ย
เออ
เราจะมีกำแพง
ทิปให้ผมเดินไปด้านนู้นทำไม
มีไหม
ไม่ถึงครับมันจะท่วม
วะเนี่ย ที่ก่อนไป โอเคโอเค
ประมาณ
ได้ได้
ไม่เกิน
ถ้าบังมาบอกนะ
น้ำช่วยน้ำที่สูงประมาณ10 เปิดน้ำออก
ถ้าเกิดท่านบอกว่าน้ำมันเต็มเลยอย่างนั้นประมาณ10 เซนเนี่ย
ไม่ใช่ล้นตรงที่คนยืนนะครับไม่ใช่ล้น
ไม่ใช่ผมรู้จากตัวไอ้สเกลวัดเนี่ย
ครับ
หรือกับ
ถ้าเดิน5เครื่องก็เรา
ใช่ใช่ใช่ที่ ต้องทำ
ครับ ครับ ได้ครับพี่ครับผม ครับพี่ขอบคุณครับครับ
และที่มาจาก คลองสอง
ครับนี่แหละครับ
มาเชื่อมคลองลาดพร้าวนี่ใช่ไหมอ๋อ
นี่แหละครับมาเนี่ยต่อมานี่เลยปากบ่อนี่ประตู6บานบานละ4 เมตรนะครับ
ความลึก
จะซ่อมจะอะไรก็แล้วแต่เราต้องลง
แพงยาว
ก็จะมีนี่อย่างนี้นะครับสกรีนตกมากอะไรบ้างแต่ตอนนี้เราก็ ให้เขาซ่อมอยู่ ท่านครับท่านผอครับ ก็จะตรงนี้นะครับคือคนต้องคอยเคลียร์ทั้งหมด
ไอ้โจเราไปยืน
แต่ว่าต้องใช้ระบบนี้ นะครับแต่ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นจุดตะแกรงมันมีสอง ครับ แต่ตรงนี้ต้องใช้คนในการเดิน เพราะเวลาจะเดินเครื่องเนี่ย ประหยัดในการที่คนก็คือตลอด เพราะฉะนั้นมันจะเป็นครับมันจะเป็นตะแกรงละเอียดซึ่งจะเดินอัตโนมัติ เราก็กวาดขึ้นไป
อ๋อมันจะค่อยกว่าขึ้นไปเก็บอ๋อ
ครับ กวาดไปลงที่สายพาน พานก็ส่ง
ใช้เวลาอะไร
ใช่ครับก็ดึงขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวนะรอแป๊บนึง อ๋อ ตัดแต่ว่า
ตัด คือไม่ได้ใส่เข้าไปในด้ามการเก็บงาน แล้วถ้าเรามีผูกพันหรือว่ามีผูก9 ล้าน
ทีเดียวเลย
การใช้งานแค่9 ล้าน แล้วใช้เวลาก่อสร้างค่าแรง
ก็ตรงช่วงนี้ช่วงท่าเรืออะไรอะ
อืม
ตรงนี้ท่าเรืออะไร
ค่าแรงเขาต้องประหยัด เที่ยวหมดเลยเนี่ยแล้วมันแตกแห้งต้องไปลงข้างล่าง อันนี้ลึกเท่าไหร่ สวัสดีครับผมสกนะครับดร.ธงชัยไพศาลรัชกูลนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการวิสามัญพิจารณางบประมาณปี 2557 นะครับวันนี้ได้มาพร้อมท่านคณะกรรมการนะครับมาดูพื้นที่ในอุโมงค์ส่งน้ำขนาดยักษ์พระราม 9นะครับว่าสามารถดำเนินการ ดูดสูบน้ำได้ขนาดไหนนะครับเพราะว่าในปี 54 ที่กรุงเทพมหานครนั้นเกิดเหตุอุทกภัยนะครับน้ำท่วมอย่างมากมายนะครับ30 กว่าเขตเนี่ยที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมแล้วอุโมงค์ยักษ์ทำไมดำเนินการได้ไม่เต็มที่นะครับแล้วก็มีข่าวลือมาบอกว่าอุโมงค์ยักษ์แห่งนี้ใช้ได้เพียง 10-20% นะครับแต่ในความเป็นจริงวันนี้นะครับเมื่อมาสำรวจมาดูแล้วปรากฏว่าเราใช้งานได้ 100% นะครับแล้วการดูแลการทำงานนั้นเราสามารถใช้ได้ถูกต้องทุกอย่างหมดและขณะนี้ในปีงบประมาณ 57 ทางสำนักระบายน้ำนะครับได้จ้างบริษัทเอกชนร่วมค้านะครับ JV นะครับเข้ามาร่วมกันนะครับดูแลบูรณาการนะครับเพื่อให้เครื่องสูบน้ำทั้ง 5 ตัวขนาดยักษ์ สามารถใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงกรณีถ้ามีเหตุนะครับน้ำท่วมอย่างปี 2554 พี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครจะได้สบายใจได้ว่าขณะนี้วิธีการป้องกันนั้นเราป้องกันได้สำเร็จแน่นอนนะครับเพราะว่าขณะนี้เรามีอุโมงค์ยักษ์อยู่ 2 อุโมงค์แล้วท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรมีนโยบายจะติดตั้งให้ทั่วกรุงเทพมหานครทั้งหมด 5 อุโมงค์นะครับซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการเขียนแบบนะครับอยู่แล้วก็เตรียมที่จะตั้งงบประมาณเพื่อจะสร้างเมื่อทำเสร็จครบทั้ง 5 อุโมงค์ทั่วกรุงเทพทั้ง 4 เมืองในกรุงเทพมหานครแล้วผมเชื่อว่าในอนาคตอีกกี่สิบปีกรุงเทพมหานครน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับและยิ่งวันนี้ได้มาคุยกันทำงานของทาง หน่วยงานสำนักระบายน้ำที่กำกับดูแลอยู่แล้วเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำงานได้เต็มที่นะครับแล้วในที่ของสภาเองโดยคณะกรรมการหรือตัวผมเองนะครับหรือ สมาชิกสภากรุงเทพมหานครในอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้มานะครับเมื่อทราบในวิธีการแล้วเราคงต้องไปแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นอย่างเช่นกรณีประตูปิดกั้นน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ให้ไหลย้อนกลับเข้ามานะครับเราใช้ตัวเขื่อนตรงนี้เป็นตัวกั้นซึ่งจริงๆแล้วในวิธีการไม่ถูกเราต้องมีประตูไปกั้นบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ให้น้ำมันย้อนกลับเข้ามาแล้วเราสามารถสูบน้ำจากในช่องชาร์ปตรงนี้ส่งออกแม่น้ำเจ้าพระยาได้ในกรณีปีที่น้ำเจ้าพระยาเยอะสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางเราก็สามารถสูบออกได้ตรงนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะป้องกันน้ำไม่ให้ท่วมกรุงเทพมหานครครับ
ท่านครับในส่วนของเครื่องไม้